Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ ก็อยู่กับผมเช่นเคย FIFA Babor Channel ครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกล่อง 1,000 บาทนะฮะ เป็นกล่องดำกัปตันเพลเยอร์นะฮะ ซึ่งราคาสูงมากนะ และที่สำคัญกว่านั้นมันเป็น ID ผมเองครับ <laughs> เป็นเงินผมเองนะฮะล้วนๆทุกบาททุกสตางค์เลยครับ และแน่นอนว่านานๆที่ผมจะเติมนะ ประมาณเดือนนึงผมก็จะเติม ID ตัวเองสักครั้งหนึ่งนะสัก1,000อะไรประมาณนี้ครับ และแน่นอนว่ารอบนี้ผมเติมเพียง 1,100 บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วถามว่าทำไมถึงมี 200,000 cash ครับ ก็เพราะว่าผมได้จากกิจกรรมคูณเงินในเกมนะ คูณ cash ไป 92% ครับ มันก็เลยได้มา 1,900 แล้วผมก็เติมเองอีก100ก็จะกลายเป็น 1,100 นะฮะ ก็เลยได้เงินนี้มาครับ โอเคไม่พูดเยอะนะ ไป ลุยกันเลย 2 แพ็คครับ ก็เท่ากับว่าผมเนี่ยใช้เงินลงทุนไปเพียงแค่ 1,100 บาทนะฮะ ไอแพ็คแรกเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็นเงินผมจริงๆ ส่วนอีกแพ็คหนึ่งก็เป็นของแถมไปนะ แต่ว่าถึงจะบอกว่าของแถมก็ให้กูเยอะๆหน่อยก็ได้นะเงินเนี่ย ก็เดี๋ยวขอเปิดเงินเพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไร warm up ก่อน warm up นะ
I've got fire for a heart. I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, and baby, you're a boat.
โอ เคเราได้เงินจากกล่องนี้รวมทั้งหมด
Baby, you're
180M แล้วนะฮะ โอเค จัดไปแจ่มมาก แล้วก็จะมีการ์ดเลเวล18 นะ รู้สึกว่าจะเป็นกล่องละ 5 ชิ้นหรือเปล่าเนี่ยแหละ แล้วก็คูปองลดราคา 50% นักเตะ CP นะครับ แจ่มแมว โอเค เดี๋ยวขอเริ่มจากแพ็ค top 50 ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งหมด 6 ชิ้นนะ มีใครกันบ้างเนี่ย ราคาก็ยังโอเคอยู่นะ ราคาถือว่ายังสูงอยู่ ก็เดี๋ยวผมขอเปิดเลยแล้วกันนะ ไม่รอช้า ไปใบแรกครับ มา โอ้โห 154M นะ เนสต้าครับ ใบต่อไป โอ้โห 100M แสงม่วงต่อเนื่อง
Surprise, motherfucker.
ขออีกใบไป โอ้โห แสงส้มเลยว่ะ เฮ้ย ไป โอ้โห จอห์นเทอร์รี่ ให้ตายเถอะนะจอห์น โอ้โห ลอยคีเนี่ย
휘바람 바람 바람.
มาว่ะ เนี่ยได้ตัวติดตรงหน้าเนี้ยมันก็โอเคนะ รอยคีนครับ ใบสุดท้ายฮะ โอ้โห 80M ฮะ ลุยคอสตานะ ไป ผมบอกเลยว่า ผมเปิดได้ตัวอะไรก็ตามเว้ย ผมขายหมดนะ <laughs> ผมไม่เอามาใช้นะ ผมขี้เกียจครับ ผมไม่ค่อยชอบนะใช้นักเตะบวกหนึ่งอะยกเว้นนักเตะในตำนานนะ ถ้าเก็บตังค์ก็คงรอซื้อ CP บวก5ทีเดียวครับ ไป ใบแรกครับ โอ้โห อลันเชลเลอร์ 200M โดยประมาณนะ ใบต่อไป โอ้โห 85M ครับ เบรเม่ ไป โอ้โห 88M ลาวดูป โอ้โห ใบเดิมไอ้เหี้ย กูไม่เอามึงแล้ว ขอตัวบนๆไป สาธุ วิกเคนบราวน์มา โอ้โห triple kill ไบอันเราดูไอ้สัสอย่า quad kill นะเว้ยมาแค่3ตัวพอหยุดแค่นี้ โอ้โห
I'm a for love, baby. You can finna catch me. Give you all of this, baby. Call me pretty and nasty, 'cause we gonna get it, my love.
มาจริงว่ะเฮ้ย โอ้โหตัวที่หนึ่งมาครับเฮ้ยมาจริงว่ะนี่แบบแค่ top 30นะเนี่ยแผงฤทธิ์ขนาดนี้ top 20จะขนาดไหนเนี่ยโอ้โห บ้าไปแล้วฮะเอาจริงนี่คือคุ้มไปแล้วนะเพราะผมเติมเองแค่ 1,100 บาทเองครับมันคุ้มไปแล้ว ตอนนี้ก็ขอให้มันคุ้มหนักๆเลยนะไป เบคเคนบราวน์มาอีกแลนกิ๊กอะไรก็ได้ครับขอ 3-4 ตัวบนนะ ไปใบแรก โอ้โหมาเทอุสก็โอเคนะ มาใบต่อไปครับผมสาธุขอให้ได้5ตัวบนเถอะมา โอ้โหขอปุ๊บก็ได้ปั๊บ วันนี้ทำไมมือทองจังวะ ช่วงนี้มือทองนะ ขอแพงกว่านี้ได้ไหมแพงกว่านี้มีอีกไหมไปนานๆทีกูจะเติมมึงนะเนี่ย โอ้โห เบอร์แคม ได้ตัวบนๆหมดเลยนะถือว่า top form ฮะใบสุดท้ายยังวะ สุดท้ายแล้วเนี่ยไป โอ้โหโซล่าเอาโซล่ามาทำไมวะใบสุดท้ายนะ โอเคครับตอนนี้ก็บวกเงินทั้งหมดที่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งหมดที่ได้มาก็คือ 3,276M ครับก็อาจจะไม่ละเอียดมากนะแต่ว่าโดยประมาณก็ประมาณนี้ฮะก็เท่ากับว่าผมเนี่ยเติมไปจริงๆก็แค่ 1,100 บาทนะได้มา 3,200M ก็ปริ่มเลยฮะดีใจแล้วแค่นี้ แต่คือตอนนี้ผม top form ด้วยนะผมเปิดอะไรก็มีความสุขไปหมดนะฮะโอเคสำหรับกล่องนี้ผมแนะนำว่าถ้าจะเติมก็รีบๆเติมไปเลยฮะเพราะว่าก่อนที่ราคานักเตะมันจะลดลงนะก็รีบเติมรีบขายจะได้เก็บตังค์มาใช้กันชิวๆนะสำหรับใครที่กดไลค์คลิปนี้ก็สาธุขอให้เปิดได้อย่างผมแล้วกันนะขอให้ได้ดีกว่าผมด้วยแล้วกันนะขอให้ได้ตัวอันดับหนึ่งบ่อยๆแล้วกันโอเค แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะส่งเข้ามาให้ผมเปิดได้ก็มาที่เพจได้เลยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ